สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องกันเกลาแม่พังน้องใหม่นะคะ วันนี้นะคะบรรยากาศก็เริ่มหนาวเข้ามาแล้วนะคะ ลมหนาวนะคะ เข้ามาแล้วนะคะวันเมื่อวานนะคะ ก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันนี้อากาศก็เย็นนะคะ ลมทั้งคืนเลยนะคะ วันนี้น้องกันเกลานะคะ ก็ สดใสร่าเริงไหมเนาะ ต้องผูกน้องกันเกลากับแม่พังน้องใหม่ไว้คนละที่นะคะ น้องกันเกลาอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนแม่พังน้องใหม่อยู่ตรงนู้นนะคะ เพราะลมนะคะ ลมแรงมากๆนะคะ กลัวว่า จะเป็นอันตรายนะคะ เป็นอันตรายกับน้องๆนะคะ เพราะว่าสาวน้องก็เหลือแค่นี้เองนะคะแม่ๆค่ะ แม่พังน้องใหม่วันก็ไม่ได้นอน ในโรงนะคะ นอนข้างนอกนะคะ ก็ไม่มี ร่มอยู่นะคะ ต้นไม้ก็เหลือแค่นี้นะคะ ขอฝากนะคะ ติดตามช่องน้องกันเกลาแม่พังน้องใหม่ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้สองแม่ลูกด้วยนะคะ ไลฟ์แต่ละวันก็เงียบนะคะ ฝากเมตตาเอ็นดูช่องเล็กๆด้วยนะคะ ลมหนาวเข้ามาแล้วนะคะ ที่พักอาศัยน้องก็ไม่แข็งแรงนะคะ เพราะว่าจะเป็นอันตรายนะคะ ทั้งสองเชือกนะคะ เพราะว่ามือน้องอาจจะไปโดนนะคะ ช่วงบ่ายๆนะคะ น้องไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดผลไม้นะคะ แม่ๆก็สามารถช่วยอุดหนุนน้องได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาให้กำลังใจน้องก็ได้นะคะ ก็น้องมีโรงแล้วนะคะ ก็อยากให้น้องได้อยู่ในโรงนะคะ น้องได้อยู่ในโรงช้างนะคะ แต่ว่ามันไม่แข็งแรงนะคะ คุณแม่ลมมาแต่ละทีนะคะ ก็จะมีเสียงนะคะ ตรงนี้ ไม้นะคะ ก็ผุมากแล้วนะคะกลัวว่าจะเป็นอันตรายกับน้องกันเกลาเหมือนกันนะคะไลฟ์หาคะแนนนะคะ ซ่อมแซมต่อเติมบ้านให้น้องนะคะ หรือว่าถ้ามีคะแนนเยอะพอนะคะ ก็จะได้สร้างบ้านหลังใหม่ให้น้องเลยนะคะ เพราะบ้านหลังนี้ก็นานมากๆแล้วนะคะ 30 ปีกับ 40 ปีแล้วนะคะ บ้านหลังเก่านะคะ ของแม่พังน้องใหม่นะคะ มาดูแม่พังน้องใหม่นะคะ อากาศหนาวเย็นนะคะ สาเหตุที่น้องต้องแยกกันอยู่นะคะ ก็เพราะว่าโรงน้องไม่แข็งแรงนะคะ ที่พักน้องไม่แข็งแรงนะคะ ตอนนี้หญ้าน้องก็เริ่มหมดแล้วนะคะ ให้น้องทานทุกวันนะคะ เกิดไม่ทันนะคะ น้ำท่วมด้วยนะคะ คุณแม่ ฝากเมตตาด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบพระคุณนะคะที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ ช่องน้องกันเกลาแม่พังน้องใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ